พบกันอีกแล้วกับผม High Gaming ที วี อยู่กับผมเช่นเคยนะครับผม หากชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะจ๊ะ อ่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ตอนแรกก็ว่าจะมารีวิวปืน ซี ไอ สิบเก้า บิวนี้นะครับผม แต่บังเอิญเข้าไปเล่น แต่ขับรถเพลินเกินไปหน่อย ในคลิปผมจะขับเป็นเจ้าสองตัวนี้นะครับ คือนี่ เอฟ เอส วี แล้วก็ จี ที คิว ครับผม สองคันนี้นะที่ผมขี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งยานพาหนะของ Delta Force สามารถทำการปรับแต่งได้นะจ๊ะ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดทำการแต่งได้นะ รถก็แต่งได้เยอะนะ บางคัน บางคันก็แต่งได้เยอะ บางคันก็แต่งได้น้อยครับ ในส่วนของรถถังก็แต่งได้เหมือนกัน โอเค วันนี้มีแค่นี้แหละ ไม่พูดมากดีกว่าไปดูคลิปกันเลย ไป ฮาเลลูยา Open fire Open fire Open fire โอ้ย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  Open fire Open fire ไหนวะ ไม่เห็นมันเลยยังอยู่ไหนวะ Open fire เออ Open fire Open fire Open fire อืมอืมอืมเรียบร้อย Open fire Open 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 fire แป๊บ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 กูไม่เห็นว่ะเออเออ Open fire Open fire Open fire อืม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 โอ้ยเดี๋ยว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 แป๊บเยอะถอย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 ลูกถอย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 กลับลำกลับลำด่วนๆกลับลำไปเดี๋ยวแฟดเออ flash smoke กลับลำด่วน เดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บ ดีเซลสองหมื่นล้นช่างมัน โอเค แล้วกูมาแบบเต็มถัง แล้วกูมาแบบเต็มถังเพื่อน กูมาแบบเต็มถังเพื่อน เอ้า กูมาแบบเต็มถัง เต็มถัง เต็มถัง เอาเอาดีเซลเต็มถังอะตอนเนี้ย อืมหัวโคตรลั่น ไปดิ เอาไปไหนวะ เอาอืมเวียนหัวหน่อยนะครับ ทนดูหน่อย เอา โอ้โห โคตรลั่น โคตรลั่น ดีเซลโคตรลั่น อือหือขับเคลื่อนสี่ล้อดีเซลโอ้โหเชี่ยอะไรเนี่ย อือหือกูชนแหลก แล้วกูชนแหลกไง อืม เอาเอาชนมั่วแล้ว เอาเอาแตก แตกซะ อืมรู้เรื่อง เอาแตก แตก อืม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 เอาจ้าเอ๋ยิงอย่างมั่วโคตรมันอะเนี่ยกูไม่เคยขับรถอะไรมันขนาดนี้มาก่อน ดูดูดูแต้มผมดิ ดูแต้มผมดิ อืมพูดชุบชุบชุบเพื่อนกูหน่อยเฮ้ย เอาเอาเอาไปดิ เอาไปดิ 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 กระสุนหมด เออเดี๋ยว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 แป๊บนะ อย่าพึ่ง แป๊บนะ แป๊บนึง แป๊บนึง ยึดก่อนเพื่อน ยึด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 เออ ยึดก่อน ดีเซลดีเซลดีเซลเต็มถังครับโอเค เต็มถังดีเซลไป เอาแล้ว เอาแล้วมันมาเถื่อนอะไรมาอยู่ตรงนี้เพื่อนฮะอ่านี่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 กูเห็นกูเห็นกูเห็น กูเห็นกูเห็นเฮ้ยอย่าอย่ากูเห็น โอ้ยโอ้โห กูเพิ่งเติมดีเซลมาเหลือครึ่งถังแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เติมนี่เราโดนอีกปั้งเดียวนี่คือจบเลยนะ จะโคตรนาน แล้วผมขอยิงห่างๆอย่าห่วงๆนะครับครบละมั้งสี่สิบวิ โอ้ยอุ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 ้ยฟ้าผ่าเฮ้ย ดีเซลเต็มถังครับล้นช่างมัน โอเค let's go เสียงรถเหมือนกับรถไถนาซีซั่นเนี้ยโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้โหพลังดีเซล แรงเกินแรงเกินเต็มถังมาละจ้า มาป่วนใส่เอ้ยเอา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 อ้าวกดก่อนเลยจ้าเดี๋ยวเจอกูมึงเดี๋ยวเจอ เจอ มึงเดี๋ยวเจอ เจอกูอือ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  ไม่พังวันนี้จะพังวันไหนวะ มันไม่พังวันนี้จะพังวันไหนวะแค่นั้นแหละโอ้ยเดี๋ยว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 ไปก่อนจ้าไปก่อน ไปก่อนเออเอา เอาเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงกูนะ อย่าเพิ่งยิงกูนะเออ อย่าเพิ่งยิงกูนะกดก่อนกดเขียวก่อนเดี๋ยวมันยิงกู อ่าอีกสิบสองวิสิบวิเต็มถังน้องอ่าเต็มถังเต็มถังเกมขับรถแล้วตอนเนี้ย ทีมฝั่งตรงข้ามมันไม่ค่อยมี engineer ด้วยนะมันเลยโดนทีมผมกระหน่ำสนั่นปันปืนเลยเอ้ยเอาชิบหายละ เอาเหลือเก้าเหลือเก้าเหลือเก้าเพื่อนกูยังไม่พังเพื่อนกูยังไม่พัง แล้วกูยังไม่พังไงกูยังไม่พังเออ ขี่ก็ได้วะ เฮียแม่งไหนๆก็ไหนๆละคลิปนี้ก็รีวิว การขับรถแม่งเลยอืมนั่นแหละ ขับไม่ค่อยเป็นด้วยแล้วถังอะ ไปก่อนเลยบุ้มแรกโอ้โห อืมยิงเข้าซอกยิงเข้าซอกยิงเข้าซอก ยิงเข้าซอกยิงเข้าซอก ยิงเข้าซอกมันไป อืม หมอเรียบร้อยหมอ หมอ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  อ้าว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  อ้าวโอ้โหเหี้ยวิ่งผ่านหน้ากูเลยเหรอหืม อืม อืม ถอยยาวลูกถอยยาวถอยยาวๆ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเติมมาเต็มถังก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวดีเซลเต็มถังครับก๊อกสองมาแล้วจ้า เอินก๊อกว้าโอ้ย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  ไปถังช่างแม่งเอาสโมกไปก่อน ให้มันไม่เห็นเราให้มันไม่เห็นเราไปก่อนโอ้ยแตกซังอ่ะ แตกซังอ่ะแตกซังอ่ะเนี่ยโอ้ยโอ้ย ต่อไอ้พวกที่มันดักข้างหน้านี่ก่อน แมนออกมาดิ แมนออกมาดิ มาแล้วจ้าวัยรุ่น กูมาล่าพวกมึงแล้ว กูมาล่าเอออย่าอย่าพึ่ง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  อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อืม โอ้ยบอท มึงยิงบอทเพลินเลยตอนเนี้ย เอาเอา เอาหัวแตก เอามาอีกตัวแล้วน่ะเอา เอาคานทำไม เอา มานี่มามานี่มามานี่มาไว้ล่อมานี่มามานี่มาไว้ล่อ อืมไม่โดนได้ไง ไม่โดนได้ไง อืม อืมวิ่งมาทำไมโอ้ย อืมเปลี่ยนปืน โอ้ยยิงไม่โดน ยิงก่อน เต็งบ้าน ปั๊มเรียบร้อย เผื่อนิดนึงเอา เผื่อนิดนึงอืม เผื่อนิดนึงเอาเอาดอทเอาโดนอยู่นั่นน่ะเอาสามวิมาละจ้าโดนกูเตรียมตัว มาละจ้า เตรียมตัวรับมืออ้าให้ทัน อืม ยิงมันเพื่อนเออยิงมัน อ้าว เคลียร์ อี สองเคลียร์ man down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  โอ้แตกซองเลย man down โย่ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วรถมันมาแล้ว อี หนึ่ง bomb car อี หนึ่ง bomb car อี หนึ่ง bomb car let's go open fire
What?
อืม อี หนึ่ง bomb car let's go open fire อืมหนึ่งแต้ม อืมอืมสองแต้มอืม open fire
ยิงไกลได้ปิดไฟแล้ว รับทราบปล่อยยานพาหนะในจุดที่กำหนด
อ้าวชุบไรชุบไรชุบไรอย่าชุบเฮ้ย
เราเสียกำลังพลไปมาก
เราเสียกำลังพลไปมาก
ยึดเขตให้ได้
เสียสละยาน เข้ายึดเขตให้ได้ โอ้ อี หนึ่งกูโดนอีกแล้วยึด อี สองให้ได้ก่อน ยึด อี สอง ยึด อี สอง ยึด อี สอง เดี๋ยว อี หนึ่งกูเคลียร์เอง อี หนึ่งกูเคลียร์ อี หนึ่งกูเคลียร์ อี หนึ่งกูเคลียร์เอง อี หนึ่งกูเคลียร์เองเอาลงกลางวงเลย อี หนึ่งอะมาดิ อืมแหม
เราจะหมดแล้วต้องสู้
เออใช่เลยคันเนี้ยเกิดอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเรียกรถมายิงพวกมึงเนี่ย
รับทราบ artillery barrage กำลังมา
ต้องต้องเรียกลงฝั่งเราว่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแพ้อย่าเพิ่งแพ้เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนรถกูรถกูรถกูเฮ้ยเพื่อน รถกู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  รถกูเพื่อนรถกูรถกู รถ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 กูรถรถกูไปแล้ว รถกูไปแล้วอืมแตกไปก่อนเอาแตกแล้วรถกูโอ้โหเหี้ยแม่งเพิ่งเรียกมา ไม่เป็นไรเอาแต้มเว้ย โอ้โหขี่รถหวดไปร้อยสิบห้าตัวนึงคิดเอาแล้วกันเอาแพ้ เออเชียด
Come up, this is
<laughs>